สวัสดีค่ะ วันนี้หมอออร่านะคะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่าง ระหว่างการนวดกษัยกับการนวดกระปู๋กันค่ะ การนวดกษัยนะคะ ไม่เหมือนการนวดกระปู๋ และการนวดกระปู๋ก็ไม่ใช่แค่ตำให้อย่างเดียวค่ะ การนวดกษัยนะคะ จะเป็นการนวดที่เน้นการฟื้นฟูร่างกาย เน้นการรักษาอาการที่เสื่อมสมรรถภาพนะคะ วิธีการนวดจะค่อนข้างเจ็บ เหมาะกับลูกค้าที่มีอาการเสื่อมสมรรถภาพ ต้องการฟื้นฟูร่างกาย ต้องการรักษาอาการ ส่วนการนวดกระปู๋นะคะ จะเป็นการนวดที่เน้นความสบายตัว เน้นการปลดปล่อย เน้นการเร้าอารมณ์ เน้นการลดความเครียด วิธีการนวดจะไม่เจ็บค่ะ จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการปลดปล่อย ต้องการกระตุ้นอารมณ์ ต้องการความสบายตัว ต้องการความผ่อนคลายนะคะ ทั้งสองอย่างอาจจะแตกต่างกันที่วิธีการนวด แต่ก็เหมือนกันนะคะ คือเป็นการนวดที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ หมอนวดต้องมีความชำนาญ หมอนวดต้องมีความรู้ โดยเฉพาะนวดกระปู๋นะคะ ที่หมอออร่าแจ้งว่านวดกระปู๋ก็ไม่ใช่แค่ตำให้อย่างเดียว ต่อให้เป็นการนวดกระปู๋ก็ตามนะคะ ที่เน้นการผ่อนคลาย แต่ก็มีวิธีการที่นวดแบบเฉพาะ มีการนวดที่มีลักษณะเฉพาะ เดี๋ยวครั้งหน้าหมอออร่าจะมาสอนนวดนะคะ ว่าการนวดกระปู๋จะมีท่านวดแบบไหนกันบ้าง แต่ที่สำคัญไม่ว่าลูกค้าจะเลือกนวดแบบไหน หมอจะต้องอธิบายความต่างให้ชัดเจนนะคะ เพราะปัจจุบันยังมีลูกค้าหลายคน ลูกค้าหลายกลุ่ม ยังแยกความแตกต่างของการนวดทั้งสองแบบไม่ออก หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปที่หมอออร่าแนะนำในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ